รู้แต่ว่าร้านนั้นมันแซ่บ
เจ้าไปจับยังอีกนี่
แต่เขาเฮ็ดเจียวอันนี้นะเขาก็บ่ใส่
แจกมันต้องเลย
แตกเลย
บ่ยัน แจกมันต้องเลยได้เนี่ยบ่เจ้าไปทำเลย
แตกเมื่อคืน
บ่
มาแต่บ้านอาจารย์
เฮ็ดอิหยังกว่าว่านี่ เฮ็ดอิหยัง
อันนี้เป็นสมุนไพรนะจ๊ะพี่น้องจ้า กินแล้วเพื่อสุขภาพเพื่อให้สุขภาพดีนะจ๊ะ ต้นนี้ไม่ใช่ต้นอื่นไกลน้องเมย์บอกว่าเป็นต้นเล็บแมว
ต้นบักเล็บแมวพี่น้องครับ
เขาบอกมาแล้ว
อันนี้ไปซื้อมาตั้งแต่ตลาด ไทยลาว จะว่าถมเนี่ยนั่นเอาหยังให้เนี่ย
เดี๋ยวยังหักเอาหัวน้ำลอยเงี้ยนเพิ่นเดี๋ยวมา
มันว่าสมุนไพรสิ
นี่ร่วมกันนี่สามอย่างว่า กำลังช้างสารนะลูก กินแล้วทำให้สุขภาพคึกคัก ให้ร่างกายแข็งแรง
กำลังสั่งสรรค์
กำลังช้างสาร
ครับพี่น้องครับตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดสมุนไพรครับ ส่วนฟังพี่ครับ ท่านกินอหยังอีหลาบ่ที่นี่
ปาเต้
เนี่ย
กินมักไล่พี่นก
ปากแตก
กินอะไรน้องฝนจ้ะ
ปาเต้ปาเต้
ประเทศ
Yes sir
แตงโมไม่กินกับเขาเหรอ
ลูกอิ่มแล้วค่ะ
หนูกินว่าเป็นหนูอิ่มแล้ว
อีหยัง
จะยังไงเป็นยักษ์ใส่บ่
ฮะ อะไรก็
ยักษ์ใส่ปาก
งัดใส่ปาก มัน
ไม่ยังจะไป
ได้ยินเขาว่าบ่ล่ะแตงโมเขาว่า กิน บ่เป็นกะสิย่างหยังยัดใส่ปากพอนะ อันนี้พักไอ้เอี้ยงก็ไอ้ฝนเขาเองก็ไอ้เขาจี้ไปติ
กินเหล้า
เขาจี้แล้ว
เต้
เอออ๋อ
มะพร้าวนี่กินเลยก็ได้บ่บอก
ไปกินแล้วแล้วมอมคำงวยแล้วแล้วบักเผาเลย
ข้าวว่าเสีย
เออ
กินเลยบ่ได้บ่เนาะมะพร้าว
มีหลายอย่างพี่น้องครับ มันคล้ายๆสีเสียดแต่ว่า
อันนี้เป็นฟางแดงนะจ๊ะ
ฟางแดง
ฟางแดง
พี่น้องฟางแดง
เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาอีกนะจ๊ะ
โอ้เป็นฟางแดงครับพี่น้อง
หรือเราจะเอามาใส่แช่ใส่น้ำเข้ามา เข้ามา
เออ
แล้วข้าวจะออกมาเป็นสีแดงเมียทำประจำ
โอ้อันนี้เมียเขาทำประจำครับ
ใช่แล้ว
โอ้เขาเกิดฟางแดง แต่ว่าแช่น้ำเขามาเขาจากเขาสีขาวสิกลายเป็นสีแดง
แม่
บอกไงซะถ้าอยากกินเขาแดงแบบอยู่ในคุกตารางก็คือ เอานี่เสีย หลายอย่างพี่น้องครับ หลายอย่างนะครับ
อันนี้รวมกันแล้วเป็นช้าง กำลังช้างสาร
นี่พี่น้องครับกำลังช่างสารนี่ อันนี้แจ็คแมนแมนแบบ อันนี้อีอย่างบุญนี่ก็เดิม
อันนี้แก้ปวดเมื่อย
อันนี้แก้ปวดเมื่อยพี่น้องครับแก้ปวดเมื่อย
ยาสำหรับผู้ชาย
ยาสำหรับผู้ชายแก้ปวดเมื่อย อันนี้แหละครับเนี่ยอันนี้ยังนี่ แม่
อันนี้ เขาเรียกว่า อะไรล่ะ เม่น
ที่ยากแต่ขี่รถน้อย
ประเทศลาว
ประเทศลาวเหม็น
ประเทศเฮาบ่มีดอก
อัน
โคนเหม็น
นี่นะ
โอ้โพน
โคน
พี่น้องครับเข้ามาฉี่โพนก็คือ
มันกระเพาะมัน
กระเพาะนั่นนะครับเขาจะเอิ้นฉี่โพน โอ้โพนเหม็นพี่น้องครับ อันนี้แหละครับนี่อหยังนี่อันนี้จำได้ปะ
อันนี้ก็เป็นยาแก้โรคแก้กินผิดกินสำแดงนะจ๊ะ
โอ้
กินอะไรผิดก็มากินได้
เออสำแดง
ทุกโรค
สำแดงแบบวิสัยเดียวสายสิญที่มันกินของผิด
ถูกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
อันนี้ประเทศไหนแม่ประเทศไหนคือ เพียแต่คือบีแต่อีหยังนี่
อันนี้บีหมา
ฮะ
แมวกินบ่ได้แดง
บียังบอกพี่น้องครับต้องถาม
บอกว่าเป็นดีหมี
เออดีหมีครับ อันนี้เด้อันนี้เด้
อันนี้ก็เป็นดีเม่น
ดีเม่นสรุปแล้วโพนหมี
โพนเหม็น
โพนเออโพนเหม็นโพนเหม็นแล้วก็ดีหมี
อันนี้ดีเลียงผา
เอ๊ะ
อันนี้ดีหมี
อันนี้ดีหมี อันนี้ดีเลี้ยงผา
เลี้ยงผา
นี่พี่น้องครับ แล้วก็ตัวนี้ก็น้ำมันหมูอ่ะ
น้ำมันเลี้ยงผา
น้ำมันเลี้ยงผาพี่น้องครับ
เห็นข้าเจ้าให้เอาอยู่จืนน้ำมันหมูนะให้
เอามาตัวเข้าว่าน้ำมันเลี้ยงผา
แม่น
<laughs> เอาเหรียญสิพี่น้องเพิ่นเอาน้ำมันเลี้ยงผาให้ละสรุปแล้วก็คือเพิ่นสีดองครับ เพิ่นสีดองเราเพิ่นสีดองเรา
ดองไว้ให้ FC มาใคร
เออ
ชอบกินยาดองก็จะเอาออกมาให้ดื่มให้กินกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
เอ๊ะอันนี้ยังล่ะน้องน้อง
คือกันละ
อันนี้ก็คือ
น้ำมันบักยัก อันนี้ล้นเอาผสมน้ำมันบักเก๋
จะว่าน้ำมันมึงกับน้ำมันบัก <laughs> เก๋เด้อ
แม่งพา
เออน้ำมันเฮ้ยน้ำมันนี่กว่า
น้ำมันแม่งพา
เมืองผา
อืม
โอ้ยน้ำมันจะมันเลี้ยงผาน้ำมันเมืองผา
อันนี้เป็นสร้างสารนะครับ
พี่น้องครับ
ช้างสาร
ขันบ่
กำลังช้างสาร
ขันบ่ไปแล้วครับพี่น้องครับขันเรื่องสมุนไพรนี่ก็คือถาช้างสาร หรือว่ากระชายดำมีสองอย่างแค่นี้ครับ ที่จะเฮ็ดให้คึกคักได้ ผู้ใดนกเขาว่าขันหรือว่าบ่สู่นะครับ ผู้ใดได้เมียสาวสำน้อยก็ต้องกินอันนี้ ดองใส่กัน
อันนี้คือ
อืม
ผมเนี่ยไม่ใช่คนดื่มเหล้าไม่ใช่คนดื่ม
<laughs> เออ
ของมึนเมา
อืม
แต่เอาไว้ให้พี่น้อง FC ที่ใครมาเยี่ยมก็จะให้กินคนละจอก
โอ้สรุปแล้วคือทำให้ FC กิน
แต่มันพูดดูดีอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่เคยดื่ม
อืม
แต่คนดื่มก็คือเมียมันแดก
โอ้
ทุกวัน
คนดื่มก็คือคนนี้ ยกมือขึ้นสิใครเป็นเมียชายาน <laughs> อีนี่เป็นคนดื่มมันบ่
ดื่มบ่ดื่มจะลองมากบ่ฮะว่าติ
ฮะ
ไปทางใดนี่ก็แอลก็
เออ คือใจดีดองให้เมียกินแท้
ฮัก
ฮักเขา
แม่น
ซีแมนฮักอยู่ดอกพี่น้องว่าตอนไปไอ้ไปกินอันไอ้เหี้ยก้อยข้าวขาหมูน้ำกันมาหั่นครับเพิ่นเลี้ยวไปเห็นอันไอ้เหี้ยก้อยเพิ่นเลี้ยวไปเห็นอันบักทุเรียนเพิ่นว่าอาจารย์ผมไปซื้อบักทุเรียนไปให้เมียกันนะไปเบิ่งราคาเขาติดไว้1,500เราได้ว่าบ่ต้องให้มันสิแตกดอกคนนั้นเราว่าจังซี่ก็เลยบ่ซื้อ <laughs> บ่จังซี่เนาะ
ข่อยว่าแม่ยังคือมาเร็วแท้รถคันนี้แม่นเพิ่นได้ยาดองนี่
เออ ยาดอง
ดองยา
เอามาตั้งแต่เมื่อวานนี้ล่ะยาดอง ครับพี่น้องครับ กระเสียไว้ซ้ำนี้ครับสิบ่มีการเทยาลงไปครับสิบ่มีการเทน้ำลงไป เพราะว่าเดี๋ยวก็สิ ยาก แนวนั้นแนวนี้อีกในการถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเอาเป็นว่า สายันเพิ่นสีดองเราไว้ถ่า FC
แม่น
แล้วก็ดองเราไว้ถ่าเมียเพิ่นนะครับ
เราซื่อๆดอกเพิ่นบ่กินดอก
เพิ่นบ่กินฝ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 น เพิ่นว่าเว้าซื่อๆดอกเพิ่นบ่กินดอกว่าเมียเพิ่นบ่กินดอก ถ้าเมียบ่กินเหล้าข้อยก็สิบ่ได้เขียนคลิปว่าสายันดองเหล้าให้เมียกินน่ะนะ
ก็ มันบ่กินก็เขียนรถ
มันกินคือเก่าติ
หามันกิน
ว่ากันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้อง เอาเฮ็ดอยู่นี่ละหาอาบน้ำกันมาที่นี่ ที่แหละวันสิฟันฟื้นอ้อย
มาแล้ว
ก็เลยฟันสมุนไพร
สมุนไพรล้วนๆมีหลายอย่างหลายแนวนะครับ
เออ